เสียงปืนคร่าชีวิตเพื่อสะกิดให้คนตระหนักถึงคำว่าอุดมการณ์ สวัสดีครับพบกับผมเดียวตรีเดชงามเหลือในเร็วๆนี้ที่ไทย พี บี เอส ครับ กว่า ยี่สิบสาม ปีที่ผู้พิทักษ์ผืนป่าสืบนาคเสถียรได้จากไป แต่แสงไฟแห่งอุดมการณ์ที่ต้องการปกป้องและอนุรักษ์ผืนป่ายังคงถูกส่งต่อและสืบทอดมาสู่คนรุ่นหลังให้ตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า สถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส จึงเป็นสื่อกลางในการทำหน้าที่ช่วยเติมพลังเปลวไฟแห่งอุดมการณ์นี้ให้ลุกโชนต่อไป ผ่านสารคดีแสงไฟที่ไม่เคยดับ สืบนาคเสถียร สารคดีแสงไฟที่ไม่เคยดับสืบนาคเสถียรวันศุกร์ที่ หก กันยายนนี้ นำเสนอเรื่องราวของผู้สืบทอดอุดมการณ์ของผู้พิทักษ์ผืนป่า ที่ยังคงทำให้แสงไฟแห่งอุดมการณ์ของสืบนาคเสถียรยังลุกโชนไม่รู้ดับ วิริยาโอชกุลป่าไม้หญิงแกร่งแห่งผืนป่าตะวันตกเธอเป็นข้าราชการหญิงคนแรกที่อาสาเข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรฝั่งตะวันตก ผืนป่าที่มีอาณาเขตมากกว่า หนึ่งล้านสี่แสนไร่ซึ่งถือเป็นภาระหน้าที่ที่ต้องใช้ความกล้าหาญเยี่ยงชายอกสามศอกวิริยาได้ชื่อว่าเป็นป่าไม้ตรงฉินที่พร้อมจะต่อสู้กับผู้มีอิทธิพลเข้ามาบุกรุกผืนป่า และได้ยึดถืออุดมการณ์ของสืบนาคเสถียรมาเป็นแนวทางในการดูแลรักษาผืนป่าเพื่อรักษาให้ป่าไม้ได้ดำรงอยู่เป็นมรดกของแผ่นดินและลูกหลานในอนาคต
คือพี่พี่ไปมองว่าเอ๊ะปัญหาอะไรมันรุนแรงถึงขั้นที่จะต้องนะคะขั้นทำร้ายแบบ ใจเด็ดมาก แต่พอได้ได้รู้จักหลังจากที่พี่เขาเสียไปแล้ว เห็นงานนะเห็นวิธีคิด เห็นประวัติที่ที่พี่เขาทำมา อย่างพี่ก็ชอบไอ้ที่เขาบอกว่าเขาทำดีที่สุดแล้วนะพี่ก็บอกทำดีที่สุดแล้ว และพอพึงพอใจที่ได้ทำ
ติดตามเรื่องราวแนวคิดแรงบันดาลใจของป่าไม้หญิงแกร่งแห่งผืนป่าตะวันตกได้ในสารคดีแสงไฟที่ไม่เคยดับสืบนาคเสถียรคือวันศุกร์ที่ หก กันยายนนี้ ทางไทย พี บี เอส ทีวีที่คุณวางใจ สืบนาคเสถียร สร้างบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ ประหนึ่งผู้จุดไฟ หลอมดวงใจแห่งอุดมการณ์ สวัสดีครับ